มากันเลยครับต่อภาคสองฮะ เราเล่นเกมกันก่อนเข้าเกมกันเลย แป๊บรอโหลดแป๊บนะผมไปตัดคลิปนะ เรากลับมากันต่อนะเราเริ่มเกมเลยไปกันเลยนะ เลือกเซิร์ฟกันดีกว่าผมเปลี่ยนคันนะโอ้ผมสร้างเยอะมากๆไม่รู้จะเล่นคันไหนละ อ้อไม่รู้จะเล่นอะไรมัวๆไปเลย ไม่ได้แบบบรรยากาศจุงเบยฮะ เดี๋ยวเปิดเพลงกันฟังนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเปิดเพลงฟังกันนะครับโอ้โหแล้วผม อือหือตังกากมากอะ แค่เก้าแสนเองอะโอ้ย จอกจริงๆอะโอ้รถผม ก็ไปเสียโอ้ย เสียงกากมาก เสียงกากโคตรๆแล้ว เอ๊ะใครจะเล่นหนูหยอกมาก ไม่แข่ง เพราะผมชาวล็อกนะผมไม่แข่งอะ อ๋อเต็มตุ้มวะกระบุนเลย ตีเป็นหัวมันมัน ได้ลมมาก รถนี้มีกี่ดาวดูดาวมันก่อนนะ สิบดาวเต็มมารถ รถเนี้ยโอ้ยสิบเปอร์เซ็นต์แล้ว จอกมากเนี่ย มาค้าง เดี๋ยวมามาเปิดเพลงกันฟังกันดีกว่ามันมันได้ลมดีนะแป๊บนึงอะ ไปเปิดเพลงแป๊บนะ มาต่อนะเปิดเพลงให้มันมันนะ
ที่อาทิตย์ร้อนแรงราวกับฟ้านั้นไม่เคยหวนกลับ
มาเลยฮะ เป็นมันกับ
ใครคนนี้เหมือนไม่ยัง
เสียงหัวแตกมาก
หายใจ
ไปกันดีกว่า
โลกใบเดิมที่สดใสไม่เคยเป็นเหมือนเก่า
เฮ้ย ดวงการเปลี่ยนแปลง
ฤดูกาลมันเปลี่ยนแปลง
เป็นเป็น
ไม่มีฝนฟ้าครามงามดอกสวยไม้งามแห้งเหี่ยวขาดความรักไร้กำลัง
งามมัน งามแห่ง
หัวใจ
ใจนะ แป๊บนะผมคอมผมมันที่ดับฮะเปิดเพลงปุ๊บดับปั๊บเลยเจ๋งจุงเบยอะ รอแป๊บฮะ Windows กากนะผมอะ Windows มันกาก Windows ผมมันกาก เนี่ย Windows เอ็กซ์ พี กากมากอะ Windows อ๋อจริงจริงๆอะ ไม่รู้คอมผมเลยอะช่วงนี้มันเป็นอะไรไม่รู้อะ ผมก็ไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่ อ๋อช้าจริงๆ เนี่ย Windows ผม เนี่ย Windows ผม เนี่ย Windows ผม รูปเป็นตีนนะ เนี่ยโปรแกรมทั้งหลายผมอะ เนี่ยโปรแกรมผมมาเยอะเลยโอ้โห โอ้โหเป็นที่อะไรไม่รู้อะ เนี่ย โปรแกรมผม ไม่เยอะฮะ ยังน้อยอยู่นะ เนี่ยอันนี้ห้าอีกเลยไม่อยากพัฒนาเซิร์ฟเวอร์นะ เนี่ยโปรแกรมกากมากนะ ครับผม กาก อันนี้ก็เป็นผู้ เกมโออะไรขึ้นมาจะ จริงๆไม่อยากเล่นนะเกมนี้ เดี๋ยวแบตผมก็จะหมดนะ เปิดคอมแค่ห้าจุดห้าวิฮะ โอ้เซ็งจริงๆนะแป๊บนึงฮะ จะเข้าเกมมาหอกแล้วเนี่ย บ๊ายบายจริงๆนะแป๊บนึงเนี่ย
ตามเลย
เรามากันต่อนะกับเกมเวิร์มเนี่ย เลยเริ่มเกมแป๊บนึงมาละ
เหลือ
ภาพเนี่ยเวิร์มสามสองเนี่ย
เหลือคน
เกมเขียนเนี่ย เกมไม่ค่อยไปเท่าไหร่แป๊บนะเอาละเรียกพิมพ์มาเลยเราพิมพ์อะไรก็เรียกเอา ทีมแดงกับทีมค่ะสามมาทาสามอะ สามอะสามอะจะล้ำไปไหนเหี้ยสกอร์มัมฮอกแล้ววะ มาปรับแต่งสถานที่กันนะ เนี่ยผม เลขผมจะให้ฮะ นี่ให้เสร็จแล้วเลขของผมอะด่านที่เท่ที่สุดในโลก เนี่ยด่าน นี่แค่เรียบร้อยด่านของผมอะรอโหลดฮะ เอาเหล็กเนี่ย เอาเหล็กด้วย ก็เล่นไปเลย ปรับอาวุธแล้ว เริ่มต่อเลย ใช้หมดโอ้ โหดอะ อัดให้หมดเลย เนี่ยไม่เคยใช้กันหรอกฮะ อัดไปมั่วๆเลยนะ อ๋อจริงจริงเบอร์ไม่รู้ใช้ใช้ไหม อันนี้ก็เหมือนใช้มันไม่ใช่ ฮะ ตรงนี้ด้วย
มีอะไรทิ้งกระเป๋ากระตังอ่ะกดยูแล้วเว้ย
รับแล้วเอามือกันต่อนะผมอัปเกรดเสร็จแล้วไปกันเลยฮะ แข่งไม่มันต้องคอมเบอร์หน่อยละ เอาเมียดีสุดนี่มันคืออะไร เอามือเนื้อ แต่ แบบของกากมาก เริ่มกันเลย อืม เกมเร็วมาเป็นยอนมาก ไม่รู้ว่าทีมใครอะ ทีมเองจริงๆเนี่ยโอ้โห โอ้โหของกากมากอะเลยเลย โอ้ยมัน แป๊บนะ กระจอกมากโอเคเอ๊มีอาวุธแค่สามอัน ไม่ใช่ก็ถุงขาวอะแป้งแป้งแป้งถุงข้าวถุงข้าวยกถุงข้าว ข้าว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  ผมเนี่ยชนะชนะโอ้ชนะโอ้ย เย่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 ชนะชนะ ทีมแดงชนะเอเจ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 ปรับอาวุธกันดีกว่า ก็ได้กระจอกมาก แต่เล็กมัวไปเลยฮะนี่เลข